สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขแบบต่องวดครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันเป็นที่น่าเสียดายครับผมเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงสูตรของเก่ามาเชียร์ลงครับผมบ่ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง เข่าครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์ได้หกเจ็ดแปดเด้อครับผมครับบ่ได้ลงครับเห็นว่าหลุดไปงวดนั้น งวดว่างหันก็เลยบ่ลงครับผมครับต่อไปสิลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะครับว่างหันได้หกเจ็ดแปดครับ แล้วก็ อ่าส่วนเด่นเดินดีเด่น หนึ่งสองสามครับผมครับ ถ้ามาประกบคู่กับจิเข่าอยู่ด้วยครับพี่น้องครับบ่ได้ลงแล้วก็ในส่วนของพอลาดพร้าวก็หลุดไปครับพี่น้องเนาะครับน่าจะหลุดเป็น งวดแรกก็ว่าได้ได้อครับผมหลุดทั้งสองสูตรเลยครับพี่น้องพอลาดพร้าวครับเลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ ในส่วน อ่าเด่นเด่นดีกับเจปูครับผมก็มาเชียร์กับบ่ได้ประกบครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มา หนึ่งหกหกหนึ่งครับผมครับ ครับไปประกบพอลาดพร้าวกับคนภูเขากับ ประกบกับเด่นเดินดีครับผม ครับเพราะว่า ก้อนนั้นเพิ่นพากันเขาสี่แปดกับ อ่า สี่สองครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันผันบ่มาครับผม พ่อลาดพร้าวหลุดครับผมครับ แล้วก็ในส่วนของ คนภูเขาเพิ่นก็หลุดคือกันครับพี่น้องเอาเลขมีเขามีหลุดครับพี่น้องอีกหลายๆเซียนครับผมเก่ามาแชร์ก็จะมาสรุปพร้อมเด้อครับพี่น้อง สรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นข้อมูลครับผมเพราะว่าอาจารย์เอกครับเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับอาจารย์เอกเข้าทั้งบนทั้งล่าง ครับแล้วก็มีปล่อยต่องวดครับผมคือเลขสูตรของเก่ามาเชียร์นี่แหละครับผมแล้วก็เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะครับเพื่อว่าเพิ่นประกบกันมาครับผมครับทับสองสำนักนี้ เพราะว่างวดบางหันเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงครับผมของเก่ามาเชียร์เอง เขาหนึ่งหกครับผม เอาคลิปนี้ก็จะมีทั้ง ชุดสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นข้อมูลครับผมแล้วก็ปล่อยต่องวดครับเก่ามาเชียร์แล้วก็ เด่นเดินดีครับผม ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่เพิ่นเมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเอาครับพี่น้อง สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ วันพฤหัสครับผมครับเลขถูกบ่มาเด้อครับพี่น้อง ทั้งสามวันไม่มาครับผมครับ อาจจะไปเลขไทยก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับผมที่จุดไปอาทิตย์ว่างหันครับอาทิตย์นี้ครบรอบแล้วนะครับพี่น้องเนาะครบรอบจุดแล้วเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันครับผมไปเบิ้งน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้ไปเบิ้งชุดสรุปก่อนครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ปล่อยต่องวดเด้อครับผมครับ วังหันเข้าที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขออกหนึ่งเก้าและหนึ่งหกครับ เข้าที่หนึ่งเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงของตะของครับผมบ่ได้ลงสูตรเก่ามาเชียร์วังหันได้หกเจ็ดแปดครับ ก็คือเหมือนกับว่าสิซ่อมไว้นะครับผมเพราะว่างวดก้อนนั้นๆหลุดไปครับ เด่นเดินดีครับผมงวดนี้ ได้ หกเจ็ดแปดครับพี่น้อง หกเจ็ดแปด ยี่สิบแปดมิถุนาเด้อครับพี่น้องได้หกเจ็ดแปด เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ มาที่มาสูตรเก่ามาเชียร์ครับผม สูตรเก่ามาเชียร์ได้ศูนย์หนึ่งสองครับงวดนี้ครับพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสอง ครับ เดี๋ยวประกบคู่ให้พี่น้องเบิ้งเป็นต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ สองสำนักนี้ครับผม ครับ เด่นเดินดีหกเจ็ดแปดเก้ามาเชียร์ได้ศูนย์หนึ่งสอง ประกบคู่ครับผม หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองครับผม ยี่สิบแปดมิถุนาครับพี่น้องเนาะ เก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนเด้อครับผม เนี่ยครับ มาสรุปตัวเลขให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟังกันครับงวดว่างหันกัน บ่ค่อยมีหลายสำนักปานใดเด้อครับผมครับ นี่จะเป็นเขาเต็มๆบนล่างก็จะเป็นอาจารย์เอกนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขเพิ่นเด่นหกกับหนึ่งเลยครับผม เข้าหกหนึ่งตัวกลับแล้วก็หนึ่งเก้าตัวตรงครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เอก ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องอาจารย์เอกครับ เจ๊ปูครับพี่น้องเนาะเจ๊ปูครับ เจ๊ปูเมืองอุบลครับ เมื่อว่างหันกับ เอามาว่างไว้พี่น้องเบิ้งอยู่ครับผมแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ คงที่จำได้เด้อครับผมเก่ามาเชียร์บ่ได้เฮ็ดประกบออกมาแต่ว่าก็มาบอกให้พี่น้องฟังอยู่ว่า ถ้ามักชุดนี้ก็เอาครับผมประกบเอา ระหว่าง เด่นเดินดีและเจ๊ปูนี่แหละครับผมครับซึ่งกับเขาที่ หนึ่งเก้าครับพี่น้องเนาะเข้าที่หนึ่งเก้าครับ เด่นเดินดีและเจ๊ปู ครับ เดี๋ยวงวดนี้เก่ามาเชียร์ก็จะมาประกบให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม เด่นเดินดีและเจ๊ปูครับ คือว่าถ้างวดว่างหันประกบทั้งเก่ามาเชียร์แล้วก็เจปูมาประกบเด่นเดินดีนี่จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับเสียดายครับ อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชคครับ เขาตัวตัววิ่งครับผมเขาตัวตัวเด่นคือหกเลยครับผมครับเฉียดไปครับพี่น้องเนาะแต้มเดียวเซียนกระทุ่มแบนครับ เขาตัวตัวเด่นคือกันครับพี่น้องเข้าที่หกพ่อชนินครับผมเขาตัวตัวเด่นคือกันครับผมหกกับเก้าครับหกกับเก้าแล้วก็มาเด่นที่หกอีกครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องพ่อชนินหกหนึ่งเก้าแล้วก็ได้ส่วนเลขสามตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะไปเข้าที่เก้าหกหนึ่งได้ครับผมออกตัวกลับครับหลักเก้าครับก็หลักหกครับพี่น้องเนาะหลักหกกับหลักเก้าของเพิ่นครับสามตัวตรงโต๊ดครับพี่น้องถือว่าเดินดีได้ครับผมแต่ว่าเป็นเลขหลายตัวครับพี่น้องเนาะต้องตัดเลนเอาครับไปเข้าที่เก้าหกหนึ่งครับนี่แหละครับพี่น้องเอามาสรุปให้พี่น้องซี่เบิ้งเป็นข้อมูลครับผมเพื่อตามต่องวดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้จะมีจุดธูปนำเด้อครับพี่น้องครับผมจุดธูปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเพราะว่าวันพฤหัสแล้วครับพี่น้องเนาะครับเอาจังใดก็กอติดไว้เด้อครับผมกอติดไว้ครับคลิปนี้ก็มาปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะก็คือชุดของเก่ามาเชียร์กับเด่นเดินดีเนี่ยครับผมครับประกบคู่ให้พี่น้องเบิ่งเก้าคู่ครับผมทางงวดว่างหันประกบก็สิเข้าที่หนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับผมครับแล้วก็เจปูถ้าประกบก็จะได้หนึ่งเก้าครับผมเสียดายครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็มาเบิ่งกันต่อตามกันต่อครับผมเอาครับพี่น้องครับผมครับกะถ้าเส้นใดผลมาก่อนเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอแบบต่องวดเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ